ของแท้เลยนี่
โอ้โห บาดนี้เต็มคาราเบลเลย
ร้อนร้อนร้อน ต้มจนเปื่อย พี่น้องเอ้ย นี่ ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปาย พบกับซุปเปอร์แอ้วอีกแล้วนะพี่น้องเด้อ นะ มื้อนี้แล้ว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 
อิหยังอีกเนาะ
ก้อยปลานิล ก้อยปลานิล นี่ ของแท้เลย เต็มคาราเบล นี่ก็ต้มปลานิลนี่ เบิ่ง นี่ ของแท้เลย ของแท้เลย เดี๋ยวซุปเปอร์แอ้วสิตักสู่เบิ่งเด้อ
เดือดทั้งฮ้อนบาดนี้
ร้อนร้อนร้อน ต้มจนเปื่อย พี่น้องเอ้ย นี่ ของแท้
พี่น้อง บาดนี้เนาะ มื้อนี้เนาะ ฝนก็ตก บาดนี้ไปเอาปลานิลมาแต่ไสเนาะ พ่อเอ้ย บาดนี้
หนองคันโฮม หนองคันโฮม
โอ้ มีแล้ว
ว่าปลานิลอยู่นาบ่มี นี่ก็เดี๋ยว นี่เด้อพี่น้อง ของแท้ บ่ต้องห่วงเลย กับซุปเปอร์แอ้ว
สดๆ ร้อนๆ เลยบาดนี้
ของแท้เลยนี่ เบิ่งใกล้ๆ นี่
อ๋อ โธ่ บาดนี้เต็มคาราเบลเลยบาดนี้
นี่ ผักแกล้มก็มีเด้อพี่น้องนี่ ใบตุงกา นี่ ลูกโดด ผักแพรว ผักแพรว บักเขือ เนี่ย แซ่บๆ กับซุปเปอร์แอ้วเด้อ เบิ่งซุปเปอร์แอ้วสิซุปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เสียงเลยเนาะบาดนี้ สิบ่ติดคอบ่เนาะบาดนี้เนาะ
จังปานเชือกลำลิง เฮ้ย ลูกโดดเข้าไป ใบตุงกาเข้าไป
โอ้ บ่แล้ว
บักเขือ
อยู่บ่เนาะบาดนี้เนาะ
ต้ม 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 เดี๋ยว ต้มเบิ่ง ต้มร้อนๆ อยู่ ต้มร้อนพอแล้วพี่น้อง
เน็กลงไป
โอ้ ได้อีกเมนูหนึ่ง ได้อีกเมนูหนึ่ง
เมนูหยังอ่ะ
ฮะ
เมนูหยัง
ลวกลิ้น ฮ้อนหลาย
โอ้
ลวกลิ้น ลวกลิ้น ฮ้อนหลาย
เดี๋ยว
โอ้ จังๆ ขาดบ่ได้คือเก่า หมากสองเส้า มา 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 แซ่บๆ กับซุปเปอร์แอ้วเด้อพี่น้องเด้อนี่
จัดไป
ทุ่งนาตะแกแคมปิ้ง
จัดไป เต็มคาราเบลบาดนี้ บาดนี้ มื้อนี้